สวัสดีครับพบกับผม Zera และเกม ETHERIarestart นะครับ วันนี้จะพามาลง Rengokutsu INFERNO นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ดันเนี้ยเป็นดันที่ น่าจะเรียกว่ายากสุดในตอนนี้แล้วนะ อืม โดยที่ทีมนี้เราใช้ลงเช่นเคยนะ ไม่มีลิลลี่เหมือนเดิม เพราะเราไม่มีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
やっと体を。
ตอนนี้ทีมนี้เป็นทีมที่ safe ที่สุดเท่าที่ผมจะ หาได้นะ อืม เท่าที่ลองมาก็ถือว่า ได้ผลดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโมดูลแต่ละตัวแล้วกันนะครับ อันนี้ดิตติ้งนะครับ ก็ ทำของมาได้ประมาณนี้ แต่ว่าผมลองปรับ Attack เยอะขึ้น Crit Damage เยอะขึ้นอะไรเงี้ย แต่ speed ตกลงอ่ะ เหมือนหมุนรอบไม่ค่อยทันบอส เหลือ speed หกสิบต้นๆอะไรเงี้ย ไม่ทัน ผมว่า speed น่าจะอยู่ประมาณแถวเจ็ดสิบนี่แหละ ถึงจะถึงจะพอนะครับ อืม skill ก็เต็มหมดนะ ลิงหลัวเนี่ยเป็น กิกะไบต์นะซึ่งจริงๆอ่ะถามว่าจำเป็นไหมก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้น ออฟมันตรงเฉยๆนะ และดันเนี้ยไม่ต้องการฮิวแรงเวอร์มาก ขอแค่แบบ เอามาช่วยเอามาช่วยล้างซะมากกว่านะครับ จริงๆ ถ้าใส่เป็นตัวอาริคอนที่ล้าง debuff ได้ก็น่าจะช่วยได้เหมือนกัน เนาะ แล้วก็ skill หนึ่งเต็มนะครับ skill หนึ่ง up เต็มนะ เพราะว่าลงออโรร่าอยู่แล้วด้วย นะครับ ถ้าทำให้ safe ขึ้นน่ะ skill สามเต็มมันน่าจะช่วยได้ด้วย แต่ก็ คือถ้าถ้าถ้า skill สามเต็มด้วยมันจะ safe ขึ้นแน่ๆแต่ก็จะเปลืองของนะที่เราพยายามใช้ของน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ไวส์นะ ไวส์ก็ speed ร้อยแปดเอ็ดเนี่ยคือออกก่อน monster นิดเดียวไอตัวที่ใบได้อะ เออนิดเดียวเลยแต่ออกก่อนนะฮะยังออกก่อนอยู่ เออก็ถือว่าโอเค ถ้าทำออกก่อนได้ทั้งคลอสทั้งไวส์ก็จะดีนะครับ อาจจะยากนิดนึงนะสำหรับ ผู้เล่นที่เพิ่งฟาร์ม เอ่อ Inferno ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดันเนี้ยมันมันยากจริงๆนะเออเขาอยากทำแม่นด้วยนะครับอืมแล้วก็มีเลือดมี defense มี speed นะให้แซง monster ซึ่งไอ้ monster ที่จะออกมาใบเนี่ยก็ speed แถวๆเนี้ยต่ำกว่านี้นิดเดียว ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เป๊ะๆนะ แต่ก็อันนี้มันมันเร็วกว่าแบบนิดเดียวเลยนะครับ เพราะว่าผมเข้าไป monster มันเกรดใกล้เต็มแล้วอะอืม เนาะแล้วก็ นี่เป็นคลอสนะครับ ผมเพิ่ง up skill สามเพิ่มขึ้นมา เพราะว่า ตอนแรกมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ เออพอ up เต็มแล้วมันก็ safe ขึ้น ตอนนี้ผมว่าลงได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะ เออแต่ก็มีพลาดได้อยู่ดีนะครับ คลอสเนี่ยจะใส่เป็นแจ็คเข้ากาดหรือจะใส่เป็น เอ่อตัว Dark Moon ที่เพิ่ม turn debuff ก็ได้นะครับ อืม ไวส์เองก็เหมือนกันนะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นอาริคอนก็ได้นะครับ คุณใส่เป็น Dark Moon ที่เพิ่ม เอ่อไอตัวลด Attack Boss อะไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำเพราะว่ามันแบบ speed ตรงแม่นตรงแต่ว่า ถ้าเอาดีจริงๆเลยนะผมว่า ผมว่าใส่ Dark Moon ทั้งคู่ น่าจะ safe กว่า เออ นะครับ แล้วก็หลิงหลัวใส่เป็นอาริคอนก็อาจจะ safe กว่า นิดหน่อย แต่แบบเนี้ยก็โอกาสผ่านเยอะละนะครับ อืม เท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็ประมาณนี้ คลอสเนี่ย ก็ไวกว่า monster เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เราเอาอัตโนมัติออกเดี๋ยวผมจะให้ดู gauge turn ตอนเข้านิดนึงนะครับว่า เออเราเร็วกว่า monster อยู่ประมาณไหนนะครับ เนี่ยมาดูเกจตรงนี้กันนะครับ ว่าแบบมันเกือบเต็มใช่ไหมที่บอกว่าศัตรูมัน speed เยอะนะ อืม เห็นได้ว่าเกจของตัวเนี้ย ไอตัวที่ใบเนี่ยมัน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ มันจะเต็มแล้วอะแล้วก็ของเราเองเนี่ย ตัวนี้อยู่แค่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาห่างกับเราไปตัวประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ระหว่างไวส์เมื่อกี้ที่บวกหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอะ เออ แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ speed ตรงนี้นี่ก็ น่าจะเป็น speed ที่ลดได้อีกนิดนึง อาจจะแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปลายๆได้ นี่ไว้ผมห้าดาวด้วยแหละนะครับ ไม่ทำหกดาวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นในรอบนี้จะผ่านหรือไม่ เราก็ auto เลยนะฮะ อ่ะ เปิดมาคอสกด skill เนี่ย อันนี้ถ้าติดหมดเนี่ยก็สบายใช่ไหม แล้วก็ลด attack สำคัญลด attack กับ provoke เนี่ยแหละครับ อืม ด้วยความ speed ไวของเราอะ ดิตติ้งโดนใบไม่เป็นไรนะ อืม นะครับ speed ไวของเราเนี่ยมันก็ขึ้นมา จังหวะนี้ก็ล้างละ ยังไงรอบแรกอะบอสเป็น skill ไม่เป็นไรนะ อ่ะ คอสก็กลับมา skill สองนะครับ อืม ไว้ดึงติด คือจังหวะที่จะตายคือไว้ เอ่อลด attack บอลไม่ติดนั่นแหละ อืม ไว้ที่ใส่เป็น Bramble นะ เพื่อช่วย save ทีมอีกนิดนึงนะครับ เวลาแบบมอนตีมามันสวน อ่า ไป provoke ไว้อะไรอย่างเงี้ย ไปดึงฝั่งข้ามไว้นะครับ นะเป็นประมาณนี้ มันจะวนไปเรื่อยๆแบบนี้ เวลาใช้ประมาณสองนาที อืม แนะนำนะทีมที่แบบผ่านได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เล่นมือดีกว่านะครับ เพราะว่าเราถ้ารีไปเรื่อยๆมันไม่เสียอะไรนะ เสียแค่เวลา อืม แต่ไม่เสียไม่เสียตัวพลังงานนะครับ อืม ตอนนี้อยู่ในรูปแบบที่ดี เพราะว่าไวส์เราไวใช่ไหม มันยังไวออกก่อนบอสเรื่อยๆนะ แล้วก็คอสที่อัพ skill เต็มอ่ะ มัน slow ได้ต่อเนื่อง อืม แค่สามเต็มท่าเดียวนะครับ มันจะวนสี่ turn พอดีกับท่าสองนะ เนี่ยนะฮะ เนี่ย มันก็มีแบบไปท้อนบอสเรื่อยๆนะ แต่สำคัญคือลด attack ก็ต้องยังอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าลด attack นี่สำคัญจริงๆ ไม่มีปุ๊บนี่เรียกว่าแตกได้เลยนะครับ เออถ้าไว้ตายอ่ะ รีได้เลยนะ จริงๆตัวอะไรตายก็รีได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ามันสำคัญหมดยกเว้นแบบฟิตติ้งคุณจะยิงดอกสุดท้ายแล้วอ่ะ เออ ถึงจะแบบ ถึงจะปล่อยผ่านไปได้ ไม่งั้นถ้ามีตัวอะไรตายตัวหนึ่งนี่คือจบเลย ไอ้ speed ไวเนี่ยมันมีผลมากๆเลยนะ ไอ้ดันเนี้ย เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาถึงอ่ะ มันมันยากจริงๆแน่นอนนะครับ นะฮิวขึ้นมา กว่าจะปรับได้ขนาดนี้เนี่ยตายไปเยอะนะครับ <laughs> บอกเลยว่าตายไปหลายรอบ นะถึง ตอนเนี้ยมันก็ยังไม่ได้ลอยด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่า บางทีเนี่ยไม่มีเห็นปะไม่มีลด attack บอสอ่ะ มันก็ตีเลือดลดหวบอยู่เหมือนกันนะครับ
プレゼントあげる。ちゃんと受け取ってね。
อืม แต่ยังไงพยายาม slow เข้าไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ นะมันท้อนได้ลด attack ไม่ติดอีกแล้วเนี่ย ลด attack ไม่ติดมันจะเกือบตายอย่างเงี้ยคุณดูเลือดผมนะเลือดประมาณเมื่อกี้รอดแค่เนี้ยเออปริมปริมอ่ะ อืมแต่ก็ฮิวกลับมาทันเอออันนี้ไม่มีลด attack ลด attack ไม่ ถ้าไม่ติดสองอย่างอะเจ๊งอืมไม่แบบไม่ท้อนด้วยลด attack ก็ไม่ติดด้วยนะตายนะครับอย่างเงี้ยมันยังพอทนได้เห็นปะ อืม เนี่ยเราก็นั่งทำของกันมานะครับอืมว่าจะผ่านโอ้โห และของที่ได้มาก็ถือว่าใช้งานได้นะอ่ะแต่จริงๆนี่เพิ่งได้ตัวแรกนะเขานะครับ <laughs> ฟาร์มมานานมากออกเหลืองรัวๆ แล้วสำหรับ Rengokutsu ทีมตอนนี้เท่าที่หาได้ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูสำหรับ คนมีลิลลี่กันหน่อย อืมถ้าคนมีลิลลี่อ่ะ มันมีทีมน่าสนใจคือทีม ผมชอบทีมประมาณเนี้ยที่แบบจบไวแล้วดู safe ด้วยเนาะ เออทีมประมาณเนี้ยที่เป็นเยลีเป็นวาเลเรียนนะครับคลอสแล้วก็ลิลลี่อย่างเงี้ยเออผมว่าทีมเนี้ยน่าจะโอเค แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาลงร้อยไหมนะเราไม่มีไงอ่าใครที่ มีทีมที่ดีกว่าก็สามารถบอกกันได้นะครับเท่าที่ผม test มาตอนเนี้ยณตอนนี้นะ ทีมนี้โอเคสุดละเออแล้วก็ คิดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีการ nerf บอสก็ได้ไว้ตอนนั้นเราค่อยมาอัปเดต ทีมมันอีกทีละกันนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับจะมีการแข่ง EWS สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปเชียร์กันนะครับมีนักแข่งทั้งแปดคน อ่า นี่นะครับจะมาฟาดฟันกันระดับ top ของโลกนะตอนนี้นะ อืมอนาคตอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับตอนนี้เราก็ไปดูกันก่อนสายแข่งขันเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะได้รับชมกันแล้วนะเร็วๆนี้นะครับแล้วก็สามารถไปติดตาม ช่อง ETHERIarestart นะครับแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยที่เขาผมกด notification on ไปเรียบร้อยแล้วกดแจ้งเตือนมาเรียบร้อยนะครับว่า เราจะรอรับชมการแข่งนะอืมก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ตัวนี้ไปให้ใน description แล้วกันเผื่อใครอยากเข้าไปดูวันที่แข่งนะครับก็ รับรองว่ามันแน่นอนนะสำหรับการแข่ง EWS ครั้งแรกนะครับในหน้าอีเวนต์ของเกมเองก็จะมีตัวที่คุณสามารถกดสนับสนุน ทีมที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งสองทีมได้นะครับก็ได้เงินไปก่อนแสนหนึ่งแล้วก็ถ้า ทีมที่ชนะได้ก็ได้อีกสองร้อยนะครับก็ไปสำรองการถ่ายทอดสดทิ้งไว้แบบเมื่อกี้ที่ผมกดให้ดูนะครับนี่ผมแทงคุณเก็กเกอร์ไว้นะอืมนะครับ ทายแล้วนี่ใช้คำว่าทายแล้วกัน <laughs> เออแล้วก็ เนี่ยกดทายก็ได้แสนหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปที่เว็บไซต์เออคุณกดคลิกตรงเนี้ยมันจะได้กรอบรูปภาพประจำตัวอีเวนต์ด้วยนะครับส่วนอันนี้เนี่ยต้องรอ งานแข่งก่อนอืมนะครับอย่าลืมไปกดกันของฟรี สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ